แฟนของคุณจะหยุดเจ้าชู้ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ครับนะครับ จริงๆแล้ว การ ที่แฟนของเราเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยครับมันมีต้นสายปลายเหตุนะครับ แล้วก็ครูคมก็ได้ศึกษางานวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับจากลอสแองเจลิสนะครับเขาก็ พยายามค้นหานะครับว่าจริงๆแล้วคนเจ้าชู้เกิดจากสาเหตุอะไร และทำไมคนเราถึง อยากมีสามีหรืออยากมีภรรยาหลายๆคนในเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็เขาก็ไปค้นพบว่าจริงๆแล้วไอ้หัวสมองหรือความคิดตรรกะของคนเจ้าชู้เนี่ยมันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าตลอดเวลานะครับคือไม่มีคนชมว่าเออเขาเป็นคนฉลาดเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนดีแต่ว่าคำชมของเขาในชีวิตเนี่ยมักจะถูกชมว่าสวยนะ หล่อนะดูดีนะแต่ไม่เคยมีใครบอกว่าเขาเป็นคนฉลาดแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าคนเจ้าชู้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีและเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีเขาเลยถูกชมไปในแนวนั้นตลอดนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็มีงานวิจัยที่ออกมา support แล้วก็ confirm โดยมีทางแก้ดังนี้นะครับถ้าคุณอยากให้แฟนหยุดเจ้าชู้และโฟกัสเราคนเดียว คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเรา แล้วเขามีค่าแต่ถ้าอยู่กับคนอื่น รู้สึกไร้ค่านะครับนั่นก็หมายความว่าเวลาเขาอยู่กับเราเนี่ยให้คุณบอกแบบนี้ครับว่า อะไรคือสิ่ง ที่ดีในตัวของเขาหรืออะไรเป็นข้อดีในตัวของเขาหรืออะไรคือความพิเศษในตัวของเขาหรืออะไรคือสิ่งที่เราประทับใจเมื่อเขาแสดงออกหรือทำให้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคีย์ของคนเจ้าชู้เนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่มักมากในการต่างๆแต่ก็ไปดูงานวิจัยหลายๆงานวิจัยอ่ะคนเจ้าชู้ไม่ได้เป็นคนที่กระเฮี้ยนกระหือรือเกี่ยวกับเรื่องเซ็กตลอดเวลาไม่เลยนะครับแต่เขาแค่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นหรืออยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีคุณค่าอย่างไรแล้วเขาพร้อมที่จะ ถวายตัวให้กับคนคนนั้นนั่นเองครับแล้วคุณควรจะเป็นคนคนคนนั้นที่ บอกว่าเขามีคุณค่าอย่างไรบอกว่าเขามีข้อดีอย่างไรแต่ไม่ต้องพูดถึงข้อเสียนะครับพยายามไฮไลท์แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่านี่คือของดีหรือนี่คือข้อดีของเขาจริงๆเท่านั้นครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าอยู่กับเราและมีคุณค่าและจะไม่อยากออกไปนอกบ้านนั่นเองนะครับจริงๆแล้วครูคมเคยสอน เนื้อหาเหล่านี้นะครับไว้ในคอร์สหนึ่งชื่อว่าเปลี่ยนคนเจ้าชู้ให้อยู่กับคุณนะครับคอร์สนี้เนี่ยครูรวบรวมงานวิจัยนะครับมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะครับในการที่ สอนคุณแก้ปัญหาคนเจ้าชู้นะครับโดยรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่เมืองไทยไม่มีสอนนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยเท่านี้รักของคุณมีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ